ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Redmi สิบสอง ครับเขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Mi นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา ห้าพัน ต้นๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนให้ความสนใจเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าสเปคของเขาเนี่ย โอ้โห ให้มาแบบครบต่อการใช้งานเลยนะครับผม ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับตัว Ram แปด Rom หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ ในคลิปนี้ผมก็อยากจะมาแกะกล่องพรีวิวพูดคุยสเปคให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้างกับเจ้า Redmi สิบสอง ครับผม นี่คือตัวกล่องของเขานะครับเพื่อนๆ Redmi สิบสอง ครับ มีนะครับผม ดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นกล้องหลังสามเลนเนาะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็นตัวกล้องเจาะรูแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ขอบด้านบนด้านข้างเนี่ยจะบางมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยจากที่ได้ดูตรงนี้แล้วถือว่าสวยนะ แล้วก็สเปคด้านข้างนะครับผมก็จะประมาณนี้นะ ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดเก้า นิ้วครับ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน เป็นกล้องหลังสามเลน แบตขนาดใหญ่ครับผม ก็ Redmi สิบสอง ก็มีตาคุดเนาะ เพราะว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันครับ เขามีอะไรให้มาบ้าง ตัวกล่องก็โอเคครับ แข็งแรงทนทานแน่นหนาดีนะครับผม แกะกล่องออกมาแล้วก็จะเจอตัวเครื่องของเราที่ถูกห่อมาด้วยพลาสติกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะบอกสเปคคร่าวๆเหมือนกันครับผม แล้วก็ข้างในนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวสายชาร์จเนาะ จะเป็นตัว Type A to Type C นะครับ เส้นก็โอเค สีขาวใหญ่ขนาดหนึ่งนะครับผม พอใช้งานแล้วน่าจะแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็หัวชาร์จของเขานะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยหัวชาร์จของเขาจะจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเขารองรับแค่ สิบแปด วัตต์นะครับเพื่อนๆ ก็ ก็ได้มา นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีหัวชาร์จ สายชาร์จ ตัวเครื่อง แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวคู่มือ แล้วก็เคสซิลิโคนมาให้ แล้วก็เข็มจิ้มถาดใส่ซิมนะครับ มีเคสซิลิโคนมาให้ด้วยนี่ครับ ก็คู่มือการใช้งานอย่างย่อเนาะ ถือว่าให้มาครบนะครับเฮ้ย เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา ห้าพัน ต้นๆ ที่ให้เคสซิลิโคน ให้เข็มจิ้มถาดใส่ซิม หัวชาร์จสายชาร์จให้มาครบอยู่นะ บางแบรนด์เนี่ยแทบไม่แถมอะไรเลยนะครับเพื่อนๆ ก็โอเคครับ รู้สึกดีในระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันครับผม ตัวเครื่องของเขาผมเองเอาไปโหลดแอปโน่นนี่นั่นมาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ได้ลองสัมผัสได้ลองใช้งานมาสักพักหนึ่งอยู่นะครับผมก็ดีไซน์ถามว่าสวยไหม ก็เป็นตัวแบบขอบเหลี่ยมเนาะ ก็ถือว่าสวยงามครับ ลงตัวใช้ได้เลย สีที่ทำออกมาจะมี สาม สีนะครับเพื่อนๆ สีที่ผมถืออยู่เนี่ยเขาเรียกว่าสี silver นะครับผม มันจะออกแบบ ถ้าเรามองแบบนี้เนี่ยมันจะมีแบบไล่เฉดสีนะครับ มีความแบบรุ้งนะครับผม แต่ถ้ามองตรงๆเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนสีเงินๆเนาะ แล้วก็จะมีสีดำ แล้วก็จะมีสีฟ้านะครับ กล้องหลังสามเลนครับ ดีไซน์ตัวเครื่องของเขาฝาหลังจะเป็นแบบเรียบเนาะ เวลาจับเวลาสัมผัสเนี่ยเป็นแบบมันวาวนะ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นลายนิ้วมือนะครับ ก็มีแฟลช แอล อี ดี กล้องหลังสามเลน Redmi ครับผม แล้วก็ทางด้านขวามือเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงสแกนลายนิ้วมือด้านข้างนะครับเพื่อนๆ พอเชื่อมต่อก็ลำโพง Type C แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไมค์สนทนานะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งตัวถาดใส่ซิม ก็จะเป็นแบบตัวไฮบริดเนาะใส่ได้ซิมหนึ่งแล้วก็ต้องเลือกระหว่างซิมสองแล้วก็ micro SD card นะครับเพื่อนๆ ด้านบนนะครับจะมีตัวแจ็ค สามจุดห้า แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ ของเขานะครับ ดีไซน์หน้าจอเป็นกล้องหน้าจอรูแบบนี้แล้วครับผม เป็นหน้าจอที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็เวลาอยู่ในมือแล้วหน้าจอใหญ่นะ หกจุดเจ็ดเก้า นิ้ว feeling ในการถือหยิบจับก็ถือว่าโอเคครับ ใช้งานมือเดียวพอได้ แต่ถ้าจะเอาแบบมั่นคงเนี่ยต้องประคองสองมือนะครับผม เนี่ยไถไปมาแบบนี้นะครับ ตัวขอบด้านบนขอบด้านข้างนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยเนาะแต่ว่าตรงตูดตรงท้ายตรงนี้เนี่ยจะดูหนานิดนึงนะครับเพื่อนๆ โดยรวมแล้วก็ดีไซน์ตัวเครื่องขอบเหลี่ยมสวยดีครับ สวยดีสวยดี ความหนาของเขานะครับจะหนาอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัมนะครับเพื่อนๆก็โอเคครับ ไม่ได้หนักมากถือใช้งานก็พอใช้ได้ครับผม นี่ประมาณนี้ feeling ในการ touch ดีพอสมควรครับ ส่วนตัวสเปคการใช้งานนะครับ มาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดเก้า นิ้วครับ แล้วก็เขาได้ความละเอียดของตัวจอมาเป็น Full เอช ดี Plus เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วมาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับผม ตรงนี้อยากจะให้เพื่อนๆดูตั้งค่าเขาหน่อยแล้วกันนะครับ ก็มาที่ตัวแสดงผลเนาะ แล้วก็มาที่อัตรา refresh rate หน้าจอนะครับ เขาก็จะมีมาตรฐานและก็สูงนะครับ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้าง ถ้าเราเปิดสูงอย่างเงี้ยครับผม ถ้าเราอยากจะเลือกนะครับ ก็จะมีเนี่ยค่าเริ่มต้น แล้วก็กำหนดเองกำหนดเองเนี่ยก็จะมีให้เลือก หกสิบ เฮิรตซ์ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ส่วนตัวผมไปแล้วผมก็เลือกไว้ที่ลื่นๆแล้วแล้วกัน เพราะว่าเขามีมาให้ใช้งานแล้ว แล้วก็ใช้งานแบบนั้นเนาะ ตัวฟอนต์ขนาดอักษรเนี่ยปรับได้นะครับ ฟอนต์ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเราต้องไปโหลดเพิ่มเนาะ ก็ปรับเปลี่ยนได้ครับ นี่ feeling ในการใช้งานหน้าจอเนี่ยครับ touch ลื่น touch ติดมือดีครับ ตัวจอจอใหญ่แสดงผลออกมาได้เนียนตาสบายตาดีนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยการใช้งานก็จากที่ได้สัมผัสมานะ ถ้าเราปรับตัวแสงหน้าจอมาไว้กลางหลอดนะครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม หน้าจอมันจะดูแบบ drop ไปนิดนึงนะ เราจะต้องปรับประมาณนี้ครับเพื่อนๆ หรือไม่ก็เปิดอัตโนมัติไว้เขาก็จะปรับแสงให้มันพอดีนะครับผม ถ้าเล่นเกมอยากจะเอาแบบชัดๆหน่อยมันต้องเร่งแสงให้มาเกือบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ มันถึงจะแบบเออใสเนาะ อันนี้คือจากที่ผมได้สัมผัสมานะครับผม ในส่วนของความแรงครับ ซี พี ยู ก็จะเป็นตัว MediaTek Helio จี แปดสิบแปด ครับ ซีรีส์ G เน้นในเรื่องตัวการเล่นเกมตัวกราฟิกอยู่แล้วนะครับ ราคา ห้าพัน ต้นๆ ได้ ซี พี ยู ตัวนี้มาเป็นยังไงบ้าง ก็โอเคดีนะครับผมใช้งานทั่วไปเนี่ยแน่นอนครับโซเชียลมีเดียต่างๆ มีความลื่นไหลมีความ smooth ดีอยู่แล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการไถฟีด Facebook หรือว่าการเล่น TikTok การสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยมันใช้งานได้ได้ได้ดีอยู่แล้วครับ เพราะว่าตัว ซี พี ยู ของเขามันเป็นตัวแรงเนาะ ตัว MediaTek Helio จี แปดสิบแปด นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นชิป สิบสอง นาโนเมตรนะครับเพื่อนๆ การประหยัดพลังงานถ้าถามว่ามัน เท่ากับตัว หก นาโนเมตรไหมอันนี้ก็ไม่นะ เพราะว่ามันมันไซส์มันต่างกันเนาะมันเป็นชิปตัวใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้กินน่ากลัวน่าตกใจนะครับ มันก็แบต ห้าพัน แอมป์เนี่ยทำให้เราใช้งานทั้งวันได้ได้ได้โอเคอยู่แล้วนะครับ ได้เพียงพออยู่แล้ว ส่วนการเล่นเกมเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้วกันนะครับ จะเข้า อาร์ โอ วี แล้วก็ พับจี ให้ดูเนาะ การแสดงผลของเขานะครับ ก็แน่นอนเต็มหน้าจอทุกสัดส่วนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยได้หน้าจอมาใหญ่เวลาเราเล่นนะครับเพื่อนๆ เรา control เกมอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยเราจะ control อยู่ตรงนี้ เรามีพื้นที่แสดงตัวคอนเทนต์ตรงนี้เนี่ยเยอะเนาะมันก็เล่นได้เต็มที่เต็มอรรถรสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นดูหนังดูคอนเทนต์ก็โอ้โหจอใหญ่ครับเหมาะกับซื้อให้แบบ ให้แบบให้บุตรหลานหรือว่าคนที่แบบต้องการสมาร์ทโฟนสเปคใช้งานครบๆ แล้วก็ราคาไม่แพงมาก อันนี้เนี่ยเหมาะเลยนะครับเพื่อนๆ เข้าเกมมาได้รวดเร็วมากๆครับ เรามาดูตั้งค่ากราฟิกของเขาหน่อยแล้วกัน MediaTek Helio จี แปดสิบแปด ครับ ก็ภาพ เอช ดี เปิดสูงมากได้นะครับ การแสดงผลปรับได้ที่สูงยังไปสูงมากไม่ได้เนาะ Particle สูงมากนะครับผม สนามรบเปิด หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ครับ feeling ในการเล่นเป็นยังไงบ้าง ก็ช่วงฟาร์มช่วงที่แบบกำลังไล่เก็บ ตังฟาร์มของอยู่เนี่ยก็นิ่งๆครับ ห้าเก้า หกสิบ สบายๆ จอ feeling ในการ touch อะไรต่างๆทำออกมาได้ดี แต่ว่าพอไปในช่วงแบบอช่วงจังหวะชุลมุนเลยเนี่ยก็ ตัว frame rate บางจังหวะมีร่วงลงมา สี่สิบ กลางๆบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้ว feeling ในการเล่นตัวเกม อาร์ โอ วี เนี่ยทำออกมาได้ดีอยู่นะครับทำออกมาได้ดีเลยแหละ ความร้อนก็คุมได้ดีจัดการได้ดีนะครับผมสำหรับการเล่นเกม อาร์ โอ วี ครับ ส่วนตัวเกม พับ จี Mobile ขออนุญาตเข้าให้ดูอีกหนึ่งเกมนะครับเพื่อนๆ ตัวเกม พับ จี Mobile ตัวนี้เนี่ยก็ถ้าถามว่าเป็นยังไงบ้าง อยากจะบอกว่าก็ทำออกมาได้ดีนะ สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือเขาปรับตัวกราฟิกได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ สำหรับตัว MediaTek Helio จี แปดสิบแปด เนาะ ถ้าเทียบกับตัว Snapdragon หกแปดศูนย์ ตัว จี แปดแปด เนี่ยจะปรับกราฟิกตัวเกม พับ จี Mobile ได้ได้ละเอียดกว่านะครับผม นี่ครับการแสดงผลของเขาจอ Full เอช ดี Plus นะครับเพื่อนๆ หน้าจอมันก็แบบมันสวยมันแบบมันครบเนาะมันถือว่าโอเคเลย เขามาพร้อมกับแรมแปดกิกนะครับ หน่วยความจำเนี่ย ROM ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับเพื่อนๆ มาเรามาดูตั้งค่ากราฟิกหน่อยแล้วกัน ตั้งค่ากราฟิกของเขานะครับ ถ้าเราปรับสุดเนี่ยจะได้ที่ เอช ดี frame rate อยู่ที่สูงนะครับ ปรับกราฟิกลงมาสมดุล frame rate จะเด้งไป Ultra ดี frame rate อยู่ที่ Ultra นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นลื่นๆ ก็ปรับแบบนี้เนาะ ผมเนี่ยชอบภาพสวยๆ กราฟิกรายละเอียดครบๆ ผมปรับไว้ที่สมดุล frame rate ไว้ที่ Ultra นะครับ feeling ในการเล่นดีครับ ภาพสวยกราฟิกสวย มีความลื่นไหล มีความ smooth ดี การใช้งานต่างๆ การเล่นต่างๆ ถือว่าโอเคครับ ความร้อนถามว่ามีไหมมีมานะ ตามขอบตามฝาหลังเนี่ยมีให้แบบรู้ว่าเอ้ยเนี่ยความร้อนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็ gyroscope ของเขาอาจจะไม่ได้แบบลื่นมากนะครับ มีความหน่วงอยู่นะครับผมสำหรับคนที่จะซื้อมาเล่นเกมแล้วใช้ gyro อันนี้ต้องไปลองสัมผัสเครื่องจริงดูว่าเฮ้ยเราชอบไหมเนาะก็เล่าให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับ โดยรวมแล้ว feeling ในการเล่นเกม พับจี Mobile เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีครับ สิ่งที่ผมชอบก็ภาพมันสวยครับ กราฟิกมันสวยเนาะ เพราะว่าได้จอความละเอียดมาเป็น Full เอช ดี นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว ซี พี ยู ของเขาการใช้งานโดยรวมแล้วใช้งานทั่วไปได้ดีครับผมสลับไปมาระหว่างแอปทำงานได้ดีเล่นเกมก็ใช้ได้ครับผม ถ้าเทียบกับ rate ราคาแล้วผมมองว่าคุ้มครับ คุ้มมากๆเลย เซ็นเซอร์ของเขาก็เนี่ยครับมีมาให้ครบแบบนี้นะครับเพื่อนๆโอเค ในส่วนของตัวกล้องนะครับ มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านนะครับผมเป็นกล้องหน้าจอรูแบบนี้ แล้วก็ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดหนึ่ง นะครับ เป็นตำแหน่งที่ผมชอบแล้วก็โอเคที่สุดแล้วแหละ เวลาเราถ่ายเซลฟี่ใช้งานเรามองกล้องตรงหน้าจอเนี่ยมันก็ทำให้สายตาเราแบบมันตรงเนาะมันไม่เอียงเอียงไปแบบทางใดทางหนึ่งนะครับ ส่วนกล้องหลังของเขาเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็จุดเด่นเลยนะ ในสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคานี้ที่หลาย ๆ แบรนด์ไม่มีให้นะครับผมเขามาพร้อมกับความละเอียดหลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็มีเลนส์มุมกว้างมาให้ครับ ความละเอียด แปด ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเลนส์มาโครนะครับผมคือให้เลนส์มา สาม เลนส์แล้วให้เลนส์มาครบทุกระยะการใช้งานเลยครับ มาโครมีมาให้มุมกว้างมีมาให้เลนส์หลักก็ได้ความละเอียดเยอะนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขาเลยนะครับเพื่อนๆที่สมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาเดียวกันเนี่ยไม่มีนะครับ อันนี้คือแบบคือดีมากคือดีมากสำหรับตัวผมเองแล้วผมชอบถ่ายภาพเลนส์มุมกว้างเนี่ยก็คือถูกใจผมมากๆเลยนะครับผมส่วนตัวโหมดของเขานะครับนี่มีวิดีโอเคลื่อนไหวเร็ววิดีโอปกตินะครับผมเราสามารถที่จะถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับเพื่อนๆได้ประมาณนี้นะ อืมความละเอียดได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็ ภาพถ่ายก็อันนี้เป็นเลนส์มุมกว้างอย่างที่ผมพูดไปครับนี่ ก็มีมาให้ใช้งานครับเออหายากนะมือถือที่ขายในเหรียญราคานี้แล้วได้เลนส์มุมกว้างมานะครับภาพบุคคลกลางคืนแล้วก็ถ่ายแบบเต็มที่ก็ถือว่ามีมาให้ครบครับในเรื่องตัวโหมดการใช้งานก็เพียงพออยู่แล้วเนาะใช้งานได้อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวการใช้งานต่อเนื่องของเขาแบตเตอรี่ ห้าพัน แอมป์ครับเป็นพอร์ต Type C แล้วก็ตัวชาร์จหัวชาร์จที่แถมมาอย่างที่เราดูกันตอนแกะกล่องก็คือได้หัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์มา แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขารองรับไฟที่ สิบแปด วัตต์นะครับเพื่อนๆไม่ไม่ได้เร็วมาก แต่ก็ไม่ได้ช้ามากครับ ผม confirm เลยว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วเนาะสำหรับการชาร์จ สิบแปด วัตต์นะครับเพื่อนๆแบตเตอรี่ก็ ห้าพัน แอมป์อึดพอสมควรอยู่แล้วนะครับผมในส่วนตัวอื่นๆ ความปลอดภัยก็ปลดล็อกใบหน้าสแกนลายนิ้วมือด้านข้างนะครับผมแล้วก็การจับสัญญาณก็ตัวนี้ไม่ได้รองรับ ห้าจี นะครับ สี่จี แอล ที อี เนาะตัว Wi-Fi จับได้ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ครับผมตัวนี้ที่สำคัญใครซื้อให้แบบให้บุตรหลานให้ญาติผู้ใหญ่เขามีคุณสมบัติการแบบทนน้ำทนฝุ่นได้ในระดับหนึ่งนะครับแบบกระเด็นใส่อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่ามี การทนน้ำได้ที่ ไอ พี ห้าสิบสาม เนาะก็ถือว่าโอเคครับ เป็นสเปคที่ให้มาแล้วมันเผื่อเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็เฮ้ยไว้ใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ มาพร้อมกับ MIUI เวอร์ชันสิบสี่ ครับ บน Android สิบสาม ครับผม ก็จากที่ได้สัมผัสมานะ ความลื่นไหลความ smooth มีจอสวยครับ ซี พี ยู เนี่ยเป็นตัวแรงเล่นเกมได้แบบทุกเกมเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องปรับกราฟิกให้มันเหมาะสมแล้วกัน ถ้าอยากปรับสุดเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ตัว จี แปดแปด ของเขานะครับโซเชียลมีเดียสลับไปมาระหว่างแอปใช้งานได้ดีครับ แรม แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ใช้งานได้เพียงพอแน่นอนครับ กล้องมีมาให้ใช้งานแบบ สาม ระยะเลย macro มุมกว้าง เลนส์หลักมีมาให้ครบเลยครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน แอมป์ครับผม ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมาก ๆ ครับสำหรับเจ้า Redmi สิบสอง ครับผม ราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับตัว Ram แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ก็โอเค คลิปนี้ผมมาแนะนำมาพูดคุยให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ